กันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พี่ๆทหารพรานที่ สามสิบหก นะคะเขาจัดกำลังพลเสริมทีมจรยุทธ์ปกป้องชายแดนแม่ฮ่องสอนลาดตระเวนช่องทางธรรมชาติ เพื่อที่จะต้องการสกัดกั้นผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองและลำเลียงสิ่งผิดกฎหมายผ่านแม่น้ำสารวินค่ะ พันเอกสมัชชัยแปลงสารนะคะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก มอบหมายให้กองร้อยทหารพรานที่ สามหกศูนย์สี่ จัดกำลังพลหนุนการปฏิบัติการของกองร้อยทหารพรานที่ สามหกศูนย์สาม ชุดจรยุทธ์ค่ะลาดตระเวนตามช่องทางทางธรรมชาติ ริมแม่น้ำสารวินในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย นอกจากนี้ค่ะพร้อมมอบหมายให้กองร้อยทหารพรานที่ สามหกศูนย์เจ็ด ฐานปฏิบัติการสันเขตบ้านเสาหินจัดกำลังพลอีกหนึ่งชุดปฏิบัติการเฝ้าตรวจเส้นทางธรรมชาติบริเวณบ้านเสาหินหมู่ที่หนึ่งตำบลเสาหินอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
การดำเนินการดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นการป้องกันสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามช่องทางธรรมชาติตามมาตรการป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และการลักลอบค้าอาวุธสงครามยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆจากรายงานล่าสุดครับชายแดนแม่ฮ่องสอนยังคงสงบสถานการณ์ปัจจุบันยังไม่พบผู้กระทำผิดและสิ่งผิดกฎหมายแต่ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันแนวชายแดนให้มั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดครับ